ค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องคองพารวยเนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็ได้มาติดตามแนวทางของพ่อแก่นเนาะค่ะหลังจากเข้าหนึ่งแปดตรงๆเนาะค่ะพี่น้องงวดนี้แอดก็ได้มาตามต่องวดฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะกลับไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับพ่อแก่น
สวัสดีครับโปรแกรม
ครับครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
อ๋อเป็นจะได้งวดวันหนึ่งสิบแปดบ่ต้องกลับเฮามาคักแน่เถอะ
อ่า
สิบแปดไม่ต้องกลับโซ่โซ่โซ่ดีเอ็นเอนะโซ่หลักฐานจังหน่อย
อ่า อ่าอ่าอ่าสิบแปดบ่ต้องกลับเลยว่าหั่น
อ่าสิบแปดบ่ต้องกลับเด้อพ่อพี่น้องเด้อ
เออคิดแต่ว่าวงให้บ่ถือซื่อ
อ่าวงไห้บ่ถือแต่ว่าแต่ว่ามันก็เลขบ่หลายเนาะมันมีเลขหาหางหนึงก็น่าสนใจ
เออ เออเรียกบ่หลายตัวแม่นแม่นมีหาหางหนึงเด้
จับทางที่คือแปดนี่โอเคแล้วนะ
แม่นแม่น
เนาะ
คือคือความว่าได้เป็นหลักหน่วยแล้วก็คือตัวตัวเขาประกอบมันก็มีจังซี่
เออ แม่น
อืมเพราะแต่ว่าจับทางมันถือแล้วก็ คิดว่า มันคงจะมีโอกาสได้
ครับผม
เออถ้าหากจับทางถือแล้ว
ครับ
อืมขอแต่ว่าบ่พลาดหลักของมัน
บ่พลาดหลักของมันตีซึ่งงวด
อืมอืม
วันที่สิบหกนี่ก็เฮ็ดไว้แล้วบ่พอ
เออเฮ็ดไว้แล้วเฮ็ดไว้แล้วเออ
เฮ็ดไว้แล้วเนาะ อย่าลืมเอ่อเบอร์โทรให้ เอฟ ซี นำเลยเด้อถ้าเจอ
อ๋อ
เอฟ ซี เพิ่น
อ๋อแม่นอยู่
อยากให้ค่าประกงประกาจังซี่นะ
แม่นอยู่เออ
ค่าหมึกปะปากกาค่าหมึกหยังจังซี่นะถ้าเจอผู้มีโชคมีชัยนำเฮา
เออเออ แม่นแม่นแม่นก็ก็ดีดีเนาะ
อ่า ครับผม
เออหาเที่ยเพิ่นมีบุญวาสนาพาเพิ่น เออถือ ถ้าเพิ่นอยากมีน้ำใจ
ครับผม
เออซอย
อาเจียเพิ่น
เออ
อ่าโทรมากอะให้โทรหาพ่อแก่นโลดจังซี่นะ
อืมอืมแม่น
ความหมายจังโทรมาหาผมนี่ก็สิได้มาขอเบอร์นำผมขอเบอร์พ่อแก่นคือเก่า
แม่น เออ แม่น
ให้เพิ่นโทรตรงกับพ่อแก่นโลด
อ่าอ่า
อ่ากะเทียลางเทียว่าพ่อแก่นมักตัวใดฝันจังไดจังซี่เขาเจ้าจะโทรถามสินะพ่อ
อืม แม่นแม่น
อ่าก็ให้ชัดเจนโลดจังซี่นะ
โอ้ว่าหันฝันว่าแปดนี่ยังคักเด้ไม่มั่นใจว่าแปดแม่นแม่นไม่มั่นใจว่าแปดนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยล่ะเอองวดมือสิออกเด้นี่
งวดบางนึงนี่ มาเที่ยละวันต่อไป
แม่นแม่นมาแท้แต่ว่าผิดแต่ว่ากาวงไปมันวงไปก่อนละเด้เดี๋ยวนี้
อืม ครับ
เออมันเลยบ่ได้วงรอบสุดท้ายก็เลยว่าเออเอาบ่เป็นหยังก็มีอยู่ในหันอยู่ก็เลยว่าสิอืม
<laughs> เพราะว่าเป็นหยังก็มีอยู่ในหันละกะ
อืม
ความหมาย
มั่นใจว่าแปดยังคักแล้ว
ครับ เปลี่ยนชั้น
อืมอืม
เอากระดาษเขียนตัวมันเนาะ
เออ
อืมเอากระดาษให้พ่อแก่นเขียนลดตัว
แต่ว่าแต่ว่าซีนี่คิดว่าบ่มาอยู่แล้วล่ะเออหลักซีนี่บ่เข้าอยู่แล้วงวดนี้งวดนี้ก็บ่มี
อืม อืม
งวดนี้ก็บ่
จังจะว่าผมเบิ่งแล้วโอ้หลักสี่นี่ผมก็ว่าโอ้บ่น่าสิมา
หลักซีบ่มี บ่น่ามาก็ก็มั่นใจตัวพี่ละมั่นใจ
อ่า ก็เลยมาเน้นทั้งปีละทั้งหนึ่งแปด
อืม อืมแม่น
หลายค่ายหลายหยังเขาเจ้าก็ตัดสี่ออกเนาะ
เออเออนั่นแหละเขาเจ้าก็ว่าซีมันบ่มา
ครับ
มาบ่ได้เออก็บ่เป็นหยัง
ครับ
ซีบ่มาก็บ่เอาเอาแปดเพราะว่าแปดมั่นใจที่สุดมาเป็นหลักหน่วย
ครับเอาเขียนรถเด้อพอเด้อบัดนี้เด้อเอา
อ๋อ
จังเดี๋ยวบัดนี้ เดี๋ยวนี่ลงนี่กันจักหน่อยสักก่อนนะ เอาพอเอาเขียนหมดเอา ได้แล้วบัด
งวดประจำวันที่สิบหกเมษายนเนาะ
ครับสิบหก
วันที่สิบหก
งวดวันที่สิบหกเมษายนนี่แหละ
เออ เมษายน เมษายน สิบหกเมษายนสองห้า หกห้า
ครับ
วันที่สิบหกเมษายนสองห้าหกห้า เอาให้ให้สามตัวไปเป็นบนไว้ก่อนเนาะ
ครับผม
สามตัว สามตัว
มีฮอดสามตัวบางงวดนี่
แมนแมนให้สามตัวก่อน
ปาดโตมันธรรมดาตรงวันนี้
สามตัว
ครับผม
จะซับอยู่ในนี่แหละ
ซับไปซับมาอยู่นี่แหละติ
สาม แมนแมนสามตัวซับอยู่ในนี่
อืม
แล้ว งวดนี้ได้ ห้าเป็นหลักสิบเด้อ
วันนี้ได้หาเป็นหลักสิบ
ห้าเป็นหลักสิบ ห้า
อืม
เจ้าใดสิมาเข้ากันหรือบ่เข้ากะแต่แต่ของไผของมัน
เออ
เออ
สูตรไฟสูตรมันเนาะเนาะ
สูตรไผสูตรมันห้าเป็นหลักสิบ
บ่ได้เลียนแบบไผแม่นบ่พ่อ
บ่บ่เรียนของไผ
อืม
บ่ได้เรียนของไผเอาของตัวเอง
แต่ว่าก็ถือว่าบ่ธรรมดาเด้แต่เขาต่อต่อต่อกันมาหลุดก็บ่หลุดเกินงวด
เออ แม่นแม่นนะ
เอองวดนี้ละงวดหลุดงวดนึงวันต่อไปยังยังหลุดหลายน่ะ
เออเออ
ครับ
ก็เข้าโค้งมาให้เขา
นะมานี่ ได้หลักหน่วยคือสองเด้อ
จังซั่น แต่ว่า เอฟ ซี หลายคนโทรมาโอ้ยตามพ่อแก่นนี่เนี่ยเพิ่นว่า
สอง สอง ได้สอง สอง อ่าได้สอง หลักหน่วยคือสอง แล้ว ถ้าเพิ่นมาด้วยกันเพิ่นก็จะมาหาสองเม็ดเดียวคือจังที่เฮ็ดไปเนาะ
ครับ
อ่านี่มันจะไปจังซี่
กันมาน้ำกันก็คือจับคู่ชนเลยก็คือห้าสอง
อ่าอ่าอ่าจับคู่ส้นคือหาสองวงกลมให้เลยนี่คือเป็นตัวเด่น
ครับ
อ่านี่คือเป็นตัวเด่น
เด่นห้ากับสอง
แม่น วิ่งสองเป็นหลักหน่วย
ก็จับคู่ชนก็คือห้าสอง
อ่า เออ แล้วบัดนี้ถ้าจับ ถ้าเพิ่นบ่มานำกันถ้าเพิ่นบ่มาคู่กันนี่ก็คือเพิ่นจะจับคู่เป็นตัวอื่นก็คือห้าแปด
ห้าแปด
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
อ่าแล้วก็ห้า สาม
ครับ
บ่ห้าหกนะห้าหกก่อน
ห้าหก
ห้าหกห้าสาม
ห้าสาม นะ
แล้วก็ห้าหนึ่ง
แล้วก็ห้า
บ่ห้าศูนย์
ก็ห้าศูนย์
เออห้าศูนย์
อืมนะเอาเบิ่งตามนี้เด้อเอฟซีเด้อ
เด้อของตัวนี้ว่า เบิ่งตามนี้เด้อถ้าจะไปลอง ถ้าจะลองดูตามนี้ แล้ว ตัวนี้ก็ต้องมาแปดสอง เจ็ดสอง หกสอง
อืม
สามสอง แล้วก็ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
เออ
นั่น
นี่มันจะมาของเพิ่นจังสี่
มันมามากสิ
มามาจังสี่แล้ว แล้วเนี่ยขณะนี้คือช่วงต้นงวดอยู่เนาะ
ครับ
ครับ
ช่วงต้นงวดอยู่นี่ว่าสอบตัวใดก็คือเป็นสอบตัวเก่งหั่นละตัวที่เก่งออกมาแต่มันบ่มานำกันดอก
ครับผม
บ่มานำกันถ้ามานำกันจะเป็นหาสองเม็ดเดียวเลย
ครับผมเคยเคยเปลี่ยนบ่เคยเปลี่ยนในมาน้ำกันบ่
เออ มานำกันมันเคยมาแต่สองหา
เลขจังซี่ โอ
คัน้ได้หากับสองนี่มันสิมาสองหา
มาสองหาหาสองมามา
แม่นแม่น
โอ้กลับทันที
มันจะกลับทันที มันมานำกันแต่มันสิมากลับคือคือเป็นตัวนี้
โอ้ นี่บ่สาเหตุที่มีเก้าหาสองแล้วเก้าเอามาแต่ใส่พอ
เออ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 เก้านี่เอาไว้เป็นหลักร้อย
เก้าไว้เป็นหลักร้อยมามาแต่ใส่โอ้
เออ มันมันสิมาสั่น
ก็เลย เมียนไว้ว่าเก้าสองหาเนาะ
เออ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 แม่นแม่น
อืม
งวดนั่นก็ได้งวดนั่นได้หากับสอง
ครับ
ก็บอกว่าเด่นหาเด่นสองมันมาออกเก้าสองห้าบนงวดนึงนะแต่แต่งวดตะกี้นะ
โอ้ ครับ
เออมันเคยมาเลยว่าเอ้ยมันมาแล้วมันมาเอา มันมาคู
มันมีโอกาสมาอีกนิดหน่อยที
เอานี่เออแม่นคันได้ยังสิมันมีโอกาสมาแต่ว่าถ้าหากว่ามันบ่มานี่งวดนี้ มั่นใจตัวใดเนี่ยเอา
ครับ
ในระยะนี้เนาะ
ครับ
ในระยะนี้จะมั่นใจ มันจะมีห้าเจ็ด คือช่วงช่วงระยะนี้คือบ้านฝัน
ครับ
ความความมักในงวดนี้ห้าเจ็ดแล้วก็ห้าศูนย์
ครับผมไออันนี้คือ
คือความมั่นใจในช่วงนี้
ความมั่นใจในช่วงนี้
แม่น
อ่าเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปมา
อ่า
อ่ามาที่มีฝันมาประกอบหรือจังไรในกรณีที่มั่นใจตัวใดสิเน้นย้ำอีกที่หนึ่งเนาะ
เออเออนั่น นั่นละนั่นละนั่นละสิย้ำอีกตัวนึง
เสียไปเสี่ยงอีกมันบ่พ่อ
เออเออมันมันต้องมันต้องเฮ็ดแล้วจังซี่เฮาก็ต้องมีโอกาสหนึ่งเสี่ยง
ครับ
เสี่ยงซะก่อน ย้ำมึงซะก่อนว่า
ครับ
เออมันจะเป็นไดแล้วบัดนี้ตัวนี้มักตัวใด มักเจ็ดสอง
เจ็ดสอง
อืม
เออมักเจ็ดสอง มักเจ็ดสองข้างนี้มักเจ็ดสองแล้วก็แปดสอง
ครับ
เออมักสองตัวด้านนี้
ด้านนี้ที่
ในระยะนี้เออแม่นอ่ะ
มักเจ็ดสองกับแปดสอง
แม่น มักเจ็ดสองกับแปดสองเป็นตัวเน้นด้านนี้ก็คือหาศูนย์กับหาเจ็ด
เป็นตัวเน้น อืม ครับ
คือส่วนในระยะนี้มันก็ยังต้นงวดเนาะ
ครับผม
นี่ก็คืองวดงวดเทศไว้ให้ละมันต้นงวดละ ก็เลยบอกว่า ถ้าหากว่าไปปลายมาจะรอเบิ่งความฝันเติมอีก
ครับผม
เออมันจะจะจะเป็นยังไงนั่น
โอ้แต่ว่าคันได้ฝันนี่ครับอยู่ที่พอแกนคันได้ฝันเนาะ
แม่นแม่นคันคันในฝันนี่เออว่ามัน
คันได้ฝันนี่
คักเนาะ
จังหวัดวังวังนึงนี่แล้วฝันย่ำแปดนะเนาะ
แม่นฝันยำเป็ด
ฝันย่ำแปดนี่ว่ามันแปดมากครับแต่ว่าแต่นี่มานี่ก็ยังบ่ฝันยัง
อืม บ่บ่ฝัน ยังบ่ฝัน
ครับ
พ่อมักฟังใดเป็นบนเป็นล่าง
ตัวนี้นี่นี่เป็นล่างเด้อ
ทั้งทั้งที่เป็นลาง
เออนี่เป็นล่างเออเออจะได้บอกให้ว่าเป็นล่างเด้อด้านนี้นะ
ทั้งสองเป็นลางเนาะ ครับ
เออ
แต่แต่ว่ากับว่าตายตัวดอก
ล่าง ว่ากับว่าตายตัวมันมันก็ของบ่มีหักคือว่าเนาะ
ครับ
ครับครับ
ฮะ ไผ
ครับ
มันคือคือว่าหันว่าหันก็ว่าเป็นล่างเด้
ครับ
เออแต่กลับมาเป็นบนอ่านี่มันก็เอาแน่บ่ได้เนาะมันก็ของบ่ยากอือแต่ว่าเฮาก็เฮ็ดเฮ็ดไว้ตามสูตรเฮาเคยว่ามันเคยเป็นล่าง
เอาแน่บ่ได้ อ่าแนวทาง ครับ
ครับ
มันส่วนมากมันสิเป็นล่างหลายกว่าบนโดนๆมันสิร้อนขึ้นเทื่อนึงขึ้นไปบน
ครับ เนี่ยมันมามันเป็นบนที่
เออมันมาเป็นบน
แต่งวดที่มาก็คิดว่าที่เข้าอีกอยู่นี่เลขถึกตาอยู่ดิพอ
ว่ามีตัวถืออยู่บ่
ครับ มีตัวถึกตาแล้วเดี๋ยว
เออเออเออเอาเอาแนมไว้ว่า
คือว่าที่ถือ
มักตัวใดชอบตัวใดคือว่าให้ เอ็น เอฟ ซี ขอนแก่นโทรมาช่วงสุดท้ายพอดี
ครับ
ครับ
ก็เลยบอกว่าพ่อมั่นใจตัวใดอยู่ในนี่ก็บอกไปแค่หาตรงนี้บ่ได้บอกสี่หลักสี่บอกเลยเด้
ครับผม ครับ
เอาแค่ว่าหนึ่งแปดสามแปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดเท่านี้
ครับผม
ครับ
แล้วบันเลยว่าพ่อมั่นใจตัวใดท่าน มั่นใจ สามแปด แล้วบันกับห้าแปดแต่เก่าตาเคยมั่นใจแต่ว่าฝันนี่ว่าแปดจังหล่ะว่าท่านแล้วหนึ่งแปดดีหรือบ่บ่งบอกว่าท่านเอาขันมักมันทื่นเลยก็เลยว่าสินะ เอฟ ซี ขอนแก่นโทรมาเนาะแต่ว่าเขาจะบ่มาหรอกเขาจะโทรมา
ครับ
เออถ้าถ้าเฮามักหนึ่งแปดเน้นเรียนเลยก็เลยว่าพอมันมีอยู่หันอยู่แล้วก็เลยบอกว่าสินะ
ว่า ครับ อืมครับผม
ครับ
ครับ
เพราะว่าคิดว่าแปดมันยังอยู่แล้วคันมักหนึ่งแปดมันเข้ากันพอดีนำเลยก็เลยบอกอยู่
ครับผม
แต่กับบ่เห็นโทรมาส่วนมากสิโทรมาตอนนี้
อืมเดี๋ยวเพิ่นสิโทรมาดอกเดี๋ยวขออนุญาตลงเบอร์โทรให้เพิ่นอยู่ดอกคลิปนี่
บ่เอาเอา
อ่า
เอาเอาเอาเบอร์
ฮะ
อืม
โทรเนาะ
ห้วยวักหนึ่งนี่ห้วยกระดึกสองแปดแล้วมักสองแปดเนาะ
ว่ามักคักเนี่ย
มาเกิดพ่อว่าเลขพ่อแกนมันสิมาอยู่ว่าหนึ่งแปดว่าสนอกก็เลยมากันหนึ่งแปดไว้เก็บบ่ได้ทุนขึ้น
เอาเอาเบอร์โทรใส่นี่เนาะ ว่า
ครับ อืม อันนี้การให้ค่าประกงประกาพ่อแกนยังไงยังกันอืม
เออ ศูนย์ หก
อืม
ห้า หก หนึ่งเจ็ด
อืม
สอง เจ็ด
ครับ
แปด ห้า อันนี้คือเบอร์โทร
ครับพ่อแก่น
เออ เอาเอาเนาะ
ครับพ่อแก่นหมด
เออ
ครับอ่า อ่าโอเค
เออเอาแค่นี้นะเบอร์โทร
อ่าอันนี้เด้อพ่อเด้ออันนี้ เก็บบ่ได้ก็เก็บบ่ได้ทุนครับผมอันนี้
ว่าโอ้เอาเอาขอบคุณหลายๆสาธุให้คำคุณหนุนทรง
ซอย อ่าซอยค่าปากกงปากกา
เออ ให้ร่ำรวยมั่งมีต่อไปอืมคิดสิ่งใดใดได้สิ่งนั้นสมดังปรารถนา
ครับ
หาเงินก็ให้ได้เงินหาทองก็ให้ได้ทอง ไปใส่มาใส่ก็อย่าให้มีแนวสิ่งชั่วร้ายเข้ามากวมกันให้หนีไกลๆให้มีแต่ความสุขความหมานความร่ำความรวยมั่งมีเงินทองเงินไหลกองทองไหลมาสู่กระเป๋าเสียกระเป๋าป่าอย่าได้ขาดให้เป็นดังน้ำตกตาทางให้ไหลขอดกสู่ทาง สาธุเด้อขอเขียนเวียนให้ไก่ให้ออกนี้จากร่างกาย เอฟ ซี เด้อยูทูบทุกท่าน ให้หนี้ตั้งแต่มือนี้หนีมือละทอหัวแม่มือหนีมืออื่นมือหื้อหนีมือละทอนิ้วก้อยคันหนีมือเล็กมือน้อยหายจ่อยแม่นบ่มีสาธุสา
อ่า สาธุ
ธุ